สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับ Hash Game อีกแล้วนะวันนี้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับตรงนี้นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับ ผมก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า เว็บตัวเนี้ยก็ผมชนะแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะก็ผมก็จะบอกก่อนนะครับก็คือ อ่าการเดิมพันของเรานะครับหากนะครับเราอ่า คือยังไงอ่ะผู้เล่นใหม่นะครับก็ต้องเดิมพันนะครับแปดครั้งกับสิบ TRX นะครับแต่ละครั้งเดิมพันแปดครั้งและไปที่ฝ่ายบริการลูกค้าครับเพื่อสมัคร หนึ่งจุดแปดแปด TRX นะครับก็โอเคอย่างแรกเลยนะครับกดล็อกอินก่อนเลย แล้วให้เรากดตรงที่ Register กด Username Password Password แล้วก็โค้ดแล้วก็โค้ดตรงนี้นะก็โอเคแล้วก็อย่างแล้วก็ให้เรานะครับทำการนะอะไรต่อรู้ไหม ก็แค่แบบว่าให้เราอะทำการโอเคแล้วหลังจากนั้นอะให้ท่านผู้ชมอะทำการอะ กดตรงที่ล็อกอินเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็ใส่ username password โค้ดนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอตอนที่ผมเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับก็โอเคนะครับครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผมนะก็โอเคนะครับตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมนะ แล้วก็ผมก็จะบอกนะครับว่า ผู้เล่นใหม่อ่ะและอ่าเก่านะครับสามารถเดิมพันแปดเกมนะครับและรับ สิบแปดจุดแปดแปด TRX ได้ตรงนี้เลยนะครับก็นั่นแหละนะครับผมนะก็เราสามารถรับไปเลยนะครับผมนะผู้เล่นใหม่และเก่านะครับเดิมพันแปดเกมและรับ สิบแปดจุดแปดแปด TRX นะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับและเก่านะครับเดิมพันยี่สิบเกมนะครับและรับ สามจุดแปดแปด TRX นะครับหมายเหตุก็คือผู้เล่นใหม่และเก่าอ่ะ ของกิจกรรมอ่ะก็ สามารถได้วันละครั้งครับเท่านั้นก็ติดต่อ ฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะทาง Telegram ผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะในส่วนของตรงนี้นะก็นั่นแหละนะครับผมนะก็โอเคเลยนะก็ทิ้งให้ให้แล้วนะครับผมนะก็ไม่ใช่แบบว่า ผมไม่ไม่ทิ้งให้ให้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะก็เขียนให้แล้วนะครับว่าอย่าลืมนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับก็ไม่มีอะไรมาก อ่า ตรงนี้ก็คือการเชิญเพื่อนเราก็สามารถเชิญเพื่อนได้เพื่อเราจะรับค่าคอมมิชชั่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้านะครับผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าเว็บนี้นะครับก็อ่ามันมันก็จะเป็นการลงทุนหน่อยนะครับก็คือแบบว่าเติม TRX เข้าไปแล้วถ้าเราไม่ได้ TRX ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้อย่างผมอะที่ทำไป อี พี ที่สิบหรือหรือที่สิบเอ็ดอะที่ผ่านมาก็นั่นแหละนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ท่านผู้ชมก็เห็นดูแล้วใช่ไหมก็นั่นแหละนะครับนะก็มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็โอเคเลยนะในส่วนของตรงนี้นะหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เกี่ยวกับเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งที่แบบเราได้รับค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันในส่วนของตรงนี้นะ ก็อันนี้จะเป็น V hat อะไรต่างๆนั่นก็คือแบบ แปด สิบ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ก็ อันนี้ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที แล้วก็ แปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที เหมือนเดิม แล้วก็ สามร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที หรือ สามสิบแปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดี ที หรือ แปดสิบแปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที นะครับ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็น V hat อะไรต่างๆ ก็คือ หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที ถึง สองพัน ก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ห้า อ่า ห้าพัน ยู เอส ดี ที หมื่น ยู เอส ดี ที สองหมื่น ห้าหมื่น สอง สาม สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ยี่สิบ สองร้อย แปดจุดแปดแปด ยู เอส ดี ที ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็สามารถลองมาดูได้ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่แบบว่า หนึ่งพัน จี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย ก็เอ่อ สิบ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดแปดแปด จี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดแปด จี อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปด จี อาร์ เอ็กซ์ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปด จี อาร์ เอ็กซ์ ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่าลืมแล้วกันนะ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้เลย ก็คือที่เราจะเล่นกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็นั่นแหละนะครับ อย่างแรกก็เปลี่ยนภาษาก่อน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมารับตรงนี้นะ ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าไปเลยนะครับ วี เอส Hash นะครับผมนะ ก็คือแบบว่า ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือ ผู้เล่นใหม่และเก่านะครับ เดิมพันแปดครั้ง และรับ สิบแปดจุดแปดแปด ยู เอส อาร์ หรือ ที อาร์ เอ็กซ์ ไปเลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับ และเก่าเติมพันยี่สิบเคลม และรับ สามสิบแปดจุดแปดแปด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หมายเหตุผู้เล่นใหม่และเก่าของกิจกรรมนี้สามารถสมัครได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ ติดต่อฝ่ายบริการสนับสนุนของ Telegram ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดแชทไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็คือ นั่นแหละ จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม เป็นเกี่ยวกับ การเติม โอเค ผมจะเล่น เดี๋ยวแล้วกัน นะ เดี๋ยว โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎเกมนะครับ และตัวอย่างการชนะครับ อธิบายเกมเปิดกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ ก็คือโปรดโอนมายังแบบเนี้ย เออ เขาก็บอกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดพวกตอนลิงก์อะไรต่างๆได้ ก็ประมาณนี้เลย ก็ อ่าอย่าลืมนะครับคัดลอกไว้เลยนะครับผมนะส่วนตรงนี้คัดลอกไว้เลยก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมครับเข้าไปดูในตอนที่ผมจะเติมกันเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับนะอย่าลืมนะครับนะก็คือผู้เล่นใหม่นะครับและเก่านะครับเดิมพันแปดเกมนะครับและรับ สิบแปดจุด อ่าแปดแปด TRX นะครับและเล่นใหม่นะครับและเก่าเดิมพันยี่สิบ เกมนะครับรับไปเลยนะครับ สามสิบแปดจุดแปดแปด TRX นะครับก็อย่าลืมนะในส่วนของตรงนี้ก็บอกไว้แล้วโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปสู่ตอนที่ผมเติมไปนะก็อย่างแรกก็คัดลอกไปก่อนผมก็จะเหมือนเดิมนะก็คือ เหมือนเดิมสิบนะครับผมนะสิบ TRX เหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะ ก็ท่านผู้ชมก็เคยอันนี้กันแล้วนะครับผมก็นั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้กันเลยก็คือเกี่ยวกับยังไงอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็นั่นแหละนะครับไป โอเคผมได้เติมไปละมาสิบ มาเลย let's go let's go ตรงนี้ก็ขอสลาดผ่านก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับในส่วนของตรงนี้ หรือผมจะเสียเอ่ย อ่าฮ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 ่าน่าจะเสียนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ก็ถ้าดูจากทรงแล้วก็คือน่าจะเสียนะครับ ไม่บวกนะครับเออนั่นแหละนะครับไม่เสียก็คือเสีย นะในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลย ก็โอเคนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็เสียนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันเลยนะไป let's go ครับท่านผู้ชมเสียนะ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับมาติดต่อตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเดิมพันครบแปดครั้งหรืออะไรต่างๆนะครับนะก็นั่นแหละนะครับผมนะก็เดิมพันไปเลยนะในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็โอเคนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็ อี พี นี้ผมก็ไม่ได้ TRX นะครับผมนะเสียนะครับนะก็ประมาณนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกัน let's go bye bye.